ไป
สามคนนี้มึงว่าใครตายก่อน
ใครสักคน
เฮ้ย สั่งมาสองไม้
เอาไปปากซอยปั๊มเลยไหม
<laughs>
กราบสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
เราได้ทำคลิปหลายอย่างมากนะคะในการที่เข้าไปแบบว่าแอบใช้ชีวิตอยู่ในบ้านคนนู้นคนนี้คนนี้ everything ในล่าสุดที่พีคที่สุดเลยคือขี้หน้าห้องนี้ อะไร
ขี้ ใช่ใช่
ป้าว่าไงบ้างป้ากับม้านี่ว่าไง
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็เฮีย
วันนี้เราก็เลยจะแบบว่าเริ่มต้นปีก็เลยจะแบบ advance นิดหนึ่งเราจะไปแอบอยู่ในที่เล็กๆมีความสกปรก
ให้กูไปอยู่ในศาลพระภูมินะ
แตรกยุ่มปั๊มทมุดโจลทาเต็ดโมหง
ใช่
เดี๋ยวอันนี้
เอาตาออกเอายายออก
ไม่ใช่แมวนะไอ้เหี้ยครับ
เล็กกว่านั้นอีกเล็กกว่านั้นอีก
เล็กกว่านั้นอีก
เล็กๆนะสกปรกคุณนึกออกไหม
โอ้ยเมีย
ใช่เราจะแบบนี้เมียพี่ยิ้ม
อะไรของพวกมึงเนี่ย
อย่าไปใส่อย่ามาก
ไปแล้ว
เราจะแอบใช้ชีวิตในรถของ
โอ้โหอุ่นใจ
เจ้าของไปไหนวะ
เจ้าของอยู่หลังบ้าน
ต้องไปทำอะไรวะ
ขี้มั้ง
มึงยังไม่อยู่ที่ไหนเนี่ย
แล้วเหมือนหนังเมกันเคยดูเปล่าหนังเมกันต้องซ้อนท้ายรถ
ซ้อนท้าย
รถ
ซ้อนท้ายรถ
ที่ไหนเนี่ย
คน
ไม่ใช่เมกันแล้วเนี่ย
เมกันบางหน้า
นี่เลยแล้วนะ
ซ่อนท้ายรถ
ซ่อนท้ายรถ
ทุกบาทเลยเรื่องเอา
มึงเอานี่ขึ้นมึงเอานี่ขึ้น
เอาทำไมมันจะเป็นสภาพเนี่ย
ทำไมมันรกเงี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วชามเชิม
เสื้อผ้าเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
ไอ้สัตว์สกปรก
กางเกงในด้วย
โอ้ยเหี้ย
ไอเดียวห้อยพระห้อยอะไรปะเนี่ย
ไม่ห้อยไม่ห้อย
มีเกงในด้วย
หาย
มา
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนเน่เลยเหมือนเดิม
นี่เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยว่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนที่มันมา
ชามอย่าลืมชาม
เอาชามคว่ำไหมไม่เห็นจริงว่ะมาดูดิ
ไม่เห็นใช่ไหมไหนลองดูจากมุมคนขับดิ
ไม่เห็น ไอ้เหี้ยเหมือนกองเสื้อผ้าเดิม
ไม่เห็นนะถ้าไม่ขยับอ่ะ
นี่เออนั่นนี่เฮ้ยได้อยู่ได้ป่ะ เห็นป่ะเห็นขาป่ะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวดูจากมุมผมขับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยใช่
เออมาอะไรเนี่ย
อย่ามองรอดบ่ออย่าเอาหน้ามาคนนี้เยอะก็ไม่อย่างงี้เออเขามองรอดบ่อ
เราปิดประตูปิดประตูปิดประตู
มองรอดเบลมาเจอ
เออหยิบเบลหน่อยไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
โอเคโอเค
โอ้โหไอสัตว์ร้อน บวกกับรองเท้าด้วยเหรอ
ใช่อยู่กับรองเท้าแหละ
เหม็นไตห่า
จะเอามาก่อนไหมล่ะ
เอาออกดิ
เอามาก่อนเลย ไป
สามคนนี้มึงว่าใครตายก่อน
ใครสักคนน่าจะใครสักคนแหละ
มาแล้ว ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
โชคดี
เออบ๊ายบาย
A few moments later.
พี่เจี๊ยบอะไรเปล่า
ไหน สั่ง สั่งส้มตำมาแล้วอ่ะดิ
ส้มตำอะไร สั่งไก่ย่างเผื่อนะ
มีผิวปากด้วยสัตว์อารมณ์ดี ร้อนชิบหายสัตว์ไม่เปิดแอร์ไงวะ
Three, two, one, go!
แม่ยัดมาพี่อะไรคนนี้
โอเคครับนี่เราปฏิบัติการไล่ตามพี่หน่อง <laughs> พี่โจอยู่แถวนี้แล้วพี่โจมาด้วยพอดีเลย หายไปไหนแล้ววะ <laughs> สิ่งที่หมาย เป้าหมายแวะเซเว่นแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวข้างหลัง จะตายยัง
กูจะตายเอา
เรื่องจริงใช่ไหม
แม่งออกเหี้ยมันเละเทะหมด
คำเหี้ย
โอ้ยคำเหี้ยมาก
แดงแดง
โอ้ย
เอาออกซิเจนไหม
ออกซิเจนด้วย
ชาติเป็นไงสบายดีนะ
เหี้ยเกือบตาย
ไอตัวหลังจะตายไอตัวหลังไม่ไหว
ขับรถเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์ต้องล็อกประตูเหมือนเดิมเนี่ยมันรู้แม่งเอื้อมาหยิบกระเป๋างูหดหดแทบไม่ทันเลยเฮ้ย รถมันอะดีอย่างวะมันล็อกแล้วพอเวลาเราเปิดล็อกมันไม่ร้องเว้ย
มันเอากุญแจไปปะ
เอาไปนี่มันลงรถมันก็ล็อกรถไม่ได้ยินเสียงเหรอ
3 weeks later.
มาแล้วเป้าหมายมาแล้ว
ตอนนี้ครับ ต้องแอบเปิดฝาท้าย ต้องแอบเปิดฝาท้ายอ่ะใช้วิชามารเปิดฝาท้ายแง้ม ไม่งั้นไปไม่ถึงแน่ หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำ เฮ้ย สั่งมาสองไม้ อ้าวยังคิดตังค์กูสองไม้
นี่แหละคือความเสียใจ
Meanwhile, in our universe.
นี่คือเงา นี่แหละเงา
แง้มมีคนแง้ม บ้า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
I am your father.
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. For what you catch it, only do it to remove a stain. Coppers covered in brains, calling the whole crew young, can barely fucking live.
ไม่จอดรถไม่ประจำที่สัตว์ เอาไว้ไหนวะเฮ้ยเอาไปปากซอยปั๊มเลยไหม
มีสิ่ง ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย ไอ้สัตว์ตกใจไอ้เหี้ย
เอาจอดเหี้ยๆเลย
ก็นี่งี้ไง
จอดที่คนพิการอะไรงี้เลย
ไม่เอา ไอ้สัตว์
ไฟแดงเลยนะ
เอาจอดที่เหี้ยเลย
แค่นี้มันก็หารถตายมึงแอบถ่ายเลยเดี๋ยวมันออกมามันหารถ
แม่งโคตรชิวอ่ะ
เฮ้ยมันต้องรู้แล้วนะไอ้เหี้ยรถหายขนาดนี้
เมื่อกี้ไม่มีระแคะระคายใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยที่เปิดกระโปรงกลางสี่แยกคนตก คนงง
จริงอ่ะ
One week later.
ผมจะเหวอเลย
ไม่เจอ
งงงงกลัวเลย
ไปหลบอยู่ตรงที่ใด ใจฉันนั้นอยากจะรู้
เฮ้ยอยู่ไหนไม่รู้ได้ไงเห็นแล้วเห็นรถ ใครมาขยับรถเลย
เชี่ย จอดนี้ได้ไง ว้าว อะไรวะ แปลก ใครขยับ เดี๋ยวนี้ปั๊มไม่มีบริการขยับรถให้ด้วยวะ
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริง
ๆจอดอีกที่แม่งเอาไปไว้อีกที่ ปั๊มมีบริการขยับรถ
<laughs>
แดงมีซ่อนแอบ
ไอ้สัตว์นอนรับกาแฟไอ้เหี้ยกาแฟหกเต็มเลย
เชี่ย หาไม่เจอ เฮ้ย รั่ว ไม่รั่ว เอ้า อะไรวะ ที่หกปะเนี่ย อันเนี้ยหกปะเนี่ย เหตุการณ์ปกติ เหตุการณ์ปกติได้
โอ้ย เหี้ยน้อง ไอ้เหี้ย โอ้ยขับมามันดีๆได้ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย รู้ตัวแล้วแน่เลยสัตว์ มันต้องรู้ตัวแน่เลย โอ้ยจะอ้วก
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมาคนเดียวใช่ใช่มาคนเดียว อุ้ยมะพร้าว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 โอ้เกือบเกือบเกือบมะพร้าวมะพร้าว โอ้เฮ้ยหมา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 โอ้เกือบเกือบเกือบโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยตายแล้วหมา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  หมาหมา
พี่น้อง
เอ้าเจลทำไรอ่ะ มาทำอะไรตรงนี้ลูก เฮ้ยไปเอียกูต้องไปเอียแล้ววะไปเอียกูต้องไปเอียเพื่อน โอ้ตายแล้วเพื่อน
โอ๊ย
เอ้
ไอ้น้องไอ้เด็กเหี้ย
ขับรถเหี้ยอะไร
มาทำอะไรตรงนี้ มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
เอาคนเดียวด้วยโอ้ตายแล้วแล้วกูต้องแบกเอียมเหรอเฮ้ยกูต้องแบกเอียมเหรอเฮ้ยยังไงวะเนี่ย
จะอ้วก อ้วกเลยนะ ไอ้เหี้ยน้องขับรถไอ้เหี้ยมาก โอ้ย โอ้ย มองอะไรก็ไม่เห็น โอ้ยกลับกลับ
เฮ้ยคนข้างหลังตายเหรอวะ
ใครวะ ใครอ่ะ เอ้ามีคนเนี่ยบอกหลังเขาตายแล้วโอ้ เอาเป็นไรกัน เดี๋ยวนี่ไม่ได้เข้าบ้านเลย เดี๋ยวเป็นไรลูก
เดี๋ยวเป็นไร เดี๋ยวเป็นไร
ใส่รถไป
เอ็งมาอ้วกจริงเหรอ
ดูดิเนี่ย
โอ้ย
ไหลลงดิ ไหลลงดิ
เหี้ยเอ้าโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายยังเนี่ย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
อยู่ในนี้มันต้องออก
น้ำเหี้ยอะไรแชร์ไปหมด
โอ้ยเหี้ย เอ้า
พี่ชาติอ้วกเลยเหรอ
นี่คนนึง เฮ้ยชูชาติเคซี่คาร์ป่ะครับเนี่ย
เปียกหมดเลยตัด
น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ย
น้ำอะไรวะ
จะอ้วก ขออ้วกก่อน
หลงจี โอ้ยเหี้ยน้ำอะไรเนี่ย
น้ำเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยขับรถเหี้ยมาก
พูดอะไร
อะไรขับรถเหี้ยมาก เป็นอะไร
ออกจริง
อะไรเนี่ย กาแฟไม่ดีใช่ไหม กาแฟไม่ดี
เหี้ยสภาพ
สภาพแกล้งคนอื่นเหรอ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
มาดูคนแก่มาดูคนแก่คนแก่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่นาเร็วพี่นาดูเร็ว พี่นาดูมาเร็ว โอ้โหสภาพ
กินขนมจีบไป2 ลูก
กาแฟ
ออกหมดเลย
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
พี่เราบอกว่าปั๊มนี้ดีนะมีบริการย้ายรถด้วย
หายนะ กูหาชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยกูเหวอนะกูออกมากูไม่เจอกูเหวอเหมือนกันนะ
แล้วทำไมมึงจอดรถมึงไม่ดึงกุญแจออกไปด้วยมึงคิดว่าไปแป๊บเดียว
คิดว่าไปแป๊บเดียว
อ๋อมึงก็เลยไม่ดึงกุญแจรถไป
กูจอดรถนะ
ไอ้สัตว์รู้งี้กูขับรถกลับบ้านตั้งแต่ทีแรกกูว่าไม่ต้องอ้วกกันแล้ว
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสวัสดีค่ะ
มึงประกอบรถเขาคืนเลย
กูไว้ประกอบที่อะไรกัน